สื่อการสอนวิชาภาษาไทย ชั้นป หนึ่ง เรื่องสระเอะน่ารู้ นางสาวสิริพร เจริญยิ่ง ครูโรงเรียนบ้านโคกจำเริญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสาม สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับห้องเรียนครูกิ๊กนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนสระเอะ สระเอะออกเสียงว่าเอะ ประกอบไปด้วยสระเอ แล้วก็สระอะ ตัวอย่างพยัญชนะผสมกับสระเอะดังนี้นะคะ กอเอะเกะ จอเอะเจ ดอเอะเดะ ตอเอะเตะ บอเอะเบะ ปอเอะเปะ แต่เอ๊ะนักเรียนทราบไหมคะว่าคำที่ผสมกับสระเอะแล้วมีตัวสะกดจะเกิดอะไรขึ้น ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่า คุณครูขอเฉลยเลยนะคะ คำที่ผสมกับสระเอะแล้วมีตัวสะกด เจ้าสระอะก็จะเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้ไต่คู้ ซึ่งจะหน้าตาคล้ายๆเลขแปดไทยขึ้นไปอยู่ข้างบนพยัญชนะนั่นเองค่ะ ตัวอย่าง กอเอะบอเก็บ นักเรียนเห็นไหมคะ คำว่าเก็บจะขึ้นต้นด้วยสระเอ ตามด้วยกอไก่ แล้วก็ไม้ไต่คู้อยู่ข้างบนเหมือนรูปวรรณยุกต์เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยเจ้าตัวสะกดคือบอใบไม้นั่นเอง ต่อไปนี้จะเป็นตัวอย่างคำที่ผสมสระเอะแล้วมีตัวสะกดนะคะ คำที่หนึ่ง ดอเอะดอเด็ด ดอเอะดอเด็ด ป้าเด็ดดอกไม้ คำที่สองนะคะ ปอเอะดอเป็ด ปอเอะดอเป็ด ยายเลี้ยงเป็ด คำที่สาม ชอเอะดอเช็ด ชอเอะดอเช็ด พ่อเช็ดรถ คำที่สี่ ตอเอะมอเต็ม ตอเอะมอเต็ม เด็กเต็มรถนักเรียน คำที่ห้า ผอเอะดอเผ็ด ผอเอะดอเผ็ด แม่ไม่กินเผ็ด คำที่หก จอเอะดอเจ็ด จอเอะดอเจ็ด ฉันเขียนเลขเจ็ด คำที่เจ็ด กอเอะบอเก็บ กอเอะบอเก็บ นิดเก็บเห็ด ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ